พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาดูความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาไทยในประเทศซูดาน ซึ่งขณะนี้ทั้งหมดก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางการไทยให้กลับมายังประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะในส่วนของนักศึกษาที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่คอยประสานงานคอยให้ความช่วยเหลือจนทั้งหมดก็เดินทางกลับถึงบ้านเกิด กลับมาหาครอบครัวโดยสวัสดิภาพ และหลังจากนี้ทางสอบต.จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาแก่น้องๆอย่างไร ไปฟังคุณสุนิสารามแก้ว ผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอนำเรียนคุณผู้ฟังและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าในส่วนของการดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่น้องๆเยาวชนที่กลับมาจากประเทศซูดานหลังจากที่เกิดสงครามกลางเมืองนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสอบตเราขอนำเรียนว่าเราดูแลในส่วนของน้องเยาวชนที่เป็นนักศึกษานะคะที่ไปเรียนต่ออย่างประเทศซูดานในส่วนนี้เองค่ะสอบตก็ได้มีการวางแผนร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะกระทรวงอวกระทรวงการต่างประเทศและหลายหน่วยงานนะคะที่จะเข้ามาดูแลน้องๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาให้สามารถที่จะศึกษาต่อได้นะคะโดยในสัปดาห์หน้านะคะสบตจะได้มีการประชุมนะคะเรียกน้องๆทั้งหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนะคะมาพูดคุยประชุมนัดแนะกันว่าเขาจะตกตกลงแล้วแต่ละคนจะเลือกยังไงว่าบางคนถ้าจะเลือกเรียนศึกษาต่อในประเทศไทยนะคะก็จะได้มีสถาบันการศึกษาที่จะมารองรับแล้วก็มีการเทียบโอนวุฒิการศึกษาให้กับน้องๆและบางคนถ้าเผื่อว่าอยากจะสนใจกลับไปเรียนต่อยังต่างประเทศก็จะได้มีลู่ทางในการที่จะประสานกับกระทรวงการต่างประเทศต่อไปนะคะในส่วนของการดูแลในระดับพื้นที่นะคะหลังจากที่น้องได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยนะคะสบตเองก็ได้ เดินทางไปรับนะคะโดยท่านเลขาธิการสบตนะคะไปรับเองด้วยตนเองที่สนามบินบนหกแล้วก็มาส่งถึงอ้อมกอดของผู้ปกครองนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งห้าจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนั้นในขณะนี้เองสบตนะคะก็ได้มีน้องๆบัณฑิตอาสานะคะลงไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมว่านักศึกษาแต่ละคนที่กลับมาอย่างประเทศไทยทั้งที่ลงทะเบียนนะคะขอกลับมาเมืองไทยและบางส่วนยังมีอยู่อีกนิดหน่อยที่ไม่ได้ลงทะเบียนในวันนั้นแต่ขึ้นเครื่องกลับมาด้วยเนี่ยเขามีความต้องการอย่างไรนะคะบางคนได้มีครอบครัวอยู่อีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่เดินทางกลับมานะคะว่าอยากจะทำงานต่อในพื้นที่หรือว่ายังไงในส่วนของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาคุยกันและหลังจากนั้นจะได้มีการวางแผนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและนอกเหนือจากนี้ค่ะสบตเราไม่ได้ทำงานโดยลำพังนะคะแต่ว่าทำงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยและก็หน่วยงานอื่นๆทุกหน่วยงานในพื้นที่ทั้งพลเรือนตำรวจทหารก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะเข้าไปดูแลน้องๆเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของสภาพจิตใจและก็ความเป็นอยู่นะคะตอนนี้สปต.เองก็ทำงานและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะที่กลับมาในครั้งนี้ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีการเชิญน้องๆเนี่ยมาประชุมแล้วก็มาพบปะหารือกันว่าจะดำเนินการต่อยังไงจะเรียนต่อในประเทศหรือไม่หรือว่าจะไปต่างประเทศซึ่งหลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วสปต.ก็จะได้ประสานกับหน่วยงานในระดับกระทรวงศึกษาธิการนะคะกระทรวงอวนะคะแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศต่อไปด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เดินทางกลับจากประเทศซูดานนะคะขอบคุณข้อมูลจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ